ละทางนี้นะใส่ปองเยี่ยมทางใดจังหวะทางนี้เนาะค่อยว่า
อิงตามเจ้าแล้วจะว่าทางใดงามหรือว่าใส่ทั้งหัวนี่บ่
ทางนี้
ทั้งหัวบ่
มันต้องใช้ทางนี้
เจ้า
ปองเยี่ยมนะใส่ทางนี้ ปองเยี่ยมแล้วก็บานปองเยี่ยมสั่งมานะ แล้วก็บานอันวงกบ
เจ้า
วงกบตัวนั้น แล้วก็มีเครื่องอะไรแหละ
เจ้าเจ้า
หลายอัน แล้วก็มีไม้เส้น เบิดหลายเติบอยู่ มันปีชังมันกะ แพงคือว่าแหละ
<laughs> อุปกรณ์กับแพงเนาะเดี๋ยวนี้
แล้ว แม่น มีแต่ว่าให้เจ้าน่ะเฮ็ดเอง
เจ้า
เอานั่งก่อนนั่งก่อนก็สิว่า
บ่มีลูกมือเนาะ
แม่นหาบ่มีค่าจ้างได้มีแต่ว่าให้เจ้าเจ้าเฮ็ดเองหรือว่าเจ้าที่ต้มเป็ดจูนช่างจ้อยกินแล้วเราช่อยกันแล้วแต่เจ้าได้น่ะ
อย่างไรมือมือบางทีก็
เวียก
ทางจอยใจดีเราก็อาจจะมาซอย
อันนั้นอันใด
เจ้า
แล้วก็เฮา มีเงินเฮ็ด สำมะโนพร้อมชามล้านละ ให้พ่อเจ้าดำเนินการมือมือใดละให้โทรหาค่อย
เจ้า
คือเว้าอะละ
เจ้า
เอาโทรใช้ป้าออดโทรก็ได้
เจ้า
มีเฟซเขาอยู่
มีแต่ให้เจ้านอดและโทรไปติดตาม
แม่น แม่น แล้วมือใดแล้วพร้อมสิเฮ็ดนะแล้วค่อยจะเอาเงินมาให้
เจ้า
เพราะว่าตัวนี้นะ อันทางอัน
ไม่ได้ทอนบ้านบ่
สบายดีเด้อพี่น้องทักทายสบายดีเวทสู่ผู้สู่คนพี่น้องเนาะมื้อนี้เบาลีกาอยู่ที่เฮือนของป้าวอนพี่น้อง มื้อนี้เบาลีก็ได้ไปสั่งเครื่องแล้วพี่น้องเอ้ยสั่งเครื่องมาเฮ็ดห้องป้าวอน เนาะพี่น้องเนาะเป็นสีเดียวกันนั่นล่ะพี่น้องเนาะกับเฮือนเราเพราะว่าเวลาคนคอยมามันจังสีสีเดียวกันนะนะมันจังงามว่าซั่นซะเพราะว่ามันเหลื่อมกันเด้พี่น้องมันเหลื่อมกันแล้ว เวลาเราตอกนั่นแหละมันเหลื่อมกันแล้วมันก็งาม เนาะแล้วก็มันก็สบายตาว่าซั่นนะ มี วงกบบานประตูแล้วก็ไม้เส้นเนาะ แล้วก็ เออว่าแล้วก็ตะปูนั่นเขาเหลือบ่มีตะปูเหลือบ่
ตะปูใหญ่บ่หรือว่าตะปูน้อย
ปูซิบนะ
บ่มีแหละหมดเลย
ตัวปูแปดก็บ่เหลือเนาะ
บ่มีมีแต่ตะปูสอง
หกก็
ตะปูสองเส้นน่ะ
ลายบ่เหลือลายเดียวบ่
กับบ่หลายปานใดถ้าเปรียบเทียบแบบประมาณสิบสามพันกีบแล้วซื้อครับว่า
แสดงว่า ปูสองเส้นที่ว่าตอกอันแผ่นนั้นนะบ่
นั่นน่ะแผ่นเชื้อราไปเลย
โอ้ บ่แม่นแผ่นเชื้อราใช่บ่แม่น
เนี่ยแผ่นก็ต้มยังไงหน่อย
เออ บ่เหลือซะพี่น้องเอ้ยต้องว่าสิอันนั้นเนาะเพราะว่าตะปูนะครับบ่ได้สั่ง เพราะว่าเฮาจะฮู้คันสั่งมันก็เฮาบ่ฮู้ว่าเฮาสิใช้หลายปานใดนะ เฮามาคำนวณก่อนตัวตะปูนะเฮาก็เลยบ่ได้สั่งสั่งแต่ไม้ ไม้สิบหกพี่น้องเนาะเพราะว่าเฮาอยากใส่ให้มันมั่นคงแน่ เวลาเฮาอัดประต่างประตู มันจังคักเพราะว่าเฮาสิเอาแผ่นเชื้อราน่ะออกมานอกเสาให้หมดมันจะงามแบบมันได้ตั้งเฮ็ดแบบหั้นนะพี่น้องอยากให้มันอยากให้มันตรงกับวงกบหั้นนะ เอามีวงกบแล้วก็บานประตู แล้วก็ ไม้เชื้อราเนาะเชื้อรานี่หกอันเนาะบ่แม่นได้หกแผ่นนะหกตับพี่น้อง อ่าแต่เพราะว่า ด้วยความว่าที่เฮาน่ะเฮ็ดสี่ด้านเนาะสี่ด้านเฮาต้องได้ใส่ อัน อันนั้นเฮ็ดตีนมันเด้พี่น้องเนาะอัน ไม้เส้น ต้องได้ใส่ไม้เส้นนะว่าเฮ็ดห้องนี่ถ้าบ่ปูนก็ต้องได้ใส่ไม้เส้น เฮ็ดหลายเติบอยู่พี่น้องเนาะ ก็ถือว่าเบิดหลายเติบอยู่ได้พี่น้องเนาะทั้งอันนั้นนี่ก็ รวมเบิดกับ หกล้าน สองบ่พี่น้องเนาะ ทั้งอัน ทั้งอันนั้นได้ ทั้ง บานประตูเอ้ยบ่แม่นบานประตูบานพับเนาะพี่น้องบานพับก็ตัวใหญ่ก็ สามอันเนาะแล้วก็ตัวน้อยก็สองอันแล้วก็มี ล็อกแรกอีกพี่น้องเนาะต้องใส่ล็อกใส่แรกพร้อมได้ เฮ็ดห้องเฮ็ดให้มาตรฐาน แล้วก็เตียงนี่บ่ฮู้ว่าสิเอาเตียงตัวนี้บ่หรือว่าเพิ่นเอื้อยเพิ่นสิให้เอาเตียงตัวใดหรือว่าสิซื้อสั่งไม้มาให้เพิ่นเฮ็ดเอาเลยบ่หรือว่าจั่งใดหั้นน่ะคันสั่งไม้เส้นมาให้เพิ่นเฮ็ดเอาก็เฮาจังวัดขนาดได้ว่าสิเอาเท่าใดเนาะอันนี้ก็ เดี๋ยวสิโทรถามเอื้อยเพิ่นอีกทีนึงเนาะ แล้วก็เฮาแก่มาก็ได้ไม้หั้นนะหรือว่า ไม้สิบหกเซนที่เฮาสั่งมานี่ มันเหลือเฮาก็ มันสิบ่เหลือดอกพี่น้องครับเพราะว่าเฮาสั่งมาประมาณว่า เกินไว้ประมาณเซนหนึ่งเฮาสั่งไว้นะเกินไว้ประมาณเซนหนึ่งยันมันบ่พอเนาะ อ่ะพี่น้องไปเบิ่งนำกันทางเอื้อยจูลี่เด้อที่เพิ่นสดเพิ่นซอยปาวอนในมื้อนี้ก็ได้พี่น้องเนาะขอบคุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อจังไดก็อยู่ดีมีแฮงเด้อเอ้ย โทรศัพท์เบาลี่แล้วแปลงบ่ได้เลยเพ่เลยเขาโทรมาให้ไปเอามาแลกกระซามอยู่โทรศัพท์ซื้อตั้ง หมื่นสองพัน พี่น้องเนาะ สามปีที่ใช้นะเพ ว้ายบ่คุ้มค่าแล้วรอบนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ พุ่นละเก็บเงินเก็บคำได้สิซื้อเอาโทรศัพท์อีก อันนี้ใช้ของเมียไปก่อนเมียก็เลยใช้เครื่องอีกห้า บัดนี้ เนาะ โอเคพี่น้องไปไปเบิ่งน้ำกันเชิญป้าวอน อ๋อทีเดียว มีป้าออดพร้อมไหนนี่ นี่นี่นี่สบายดีเด้อ
จ้าสบายดี
ให้ป้าออดนะอุ้มคนน้อยนะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยสิมาอธิบายตัวนี้ก่อนให้ป้าออดอุ้มคนน้อยแหละไอ้นายมาพี่มันค่อยพี่ ให้ป้าวอนกินข้าวก่อนพี่น้องเอ้าสบายดีไอ้โต๊ะ
สบายดี มาเอาน้ำ
อืม มาน้ำบ่
เลย
เออแบกเอาแบกเอา มาพี่มาพี่ไอ้นายมาพี่เจ้าน่ะ โอ้ย
น้ำกินบ่นี่
เอาสบายดีเอื้อยจูลี่สบายดี
เจ้าสบายดีนี่แหละ
เอาก็คือ
ไปไหนกันนะเมื่อคืน
นี่เขาสิว่านี่
เจ้า
สิเฮ็ดห้องให้ แม่เจ้า
เจ้า เจ้า
ทางเอื้อยจูลี่เพิ่นสิเฮ็ดให้
เจ้า
แล้วเลยเพิ่นสิให้เจ้าน่ะเป็นคนเฮ็ด
เจ้า
เข้าใจแล้วบ่เพิ่นสิให้เจ้าน่ะเฮ็ดเองก็คือ ก็คือเฮ็ดแบบเพื่อนนี่แหละก็คือเฮาเอา เอาผ้าน่ะออกเนาะ
เจ้า
นี่แบบนี้นะ
เจ้า
เฮาก็ต้องได้ตีไม้แบบแม่นบ่
เจ้าตีไม่เส้นแลนไม่เส้น
ต้องตี เราตีไม้แบบมันเพียง
เจ้า
มันเพียงก่อน แม่นบ่
เจ้า
มันอาจจะสูงกว่าตัวนี้น้อยนึง ก็ตีออกมาเพราะว่าเขาสิเอาถ่วมนี่เอาแบบคันเอาถากนี่มันสิถากยาก
บ่ต่างแล้วมีแต่เขาตีความมาเลย
แม่นตีกว่าเลยก็บ่เป็นหยัง
ตีความแบบให้มันเพียงกันสันใดสันหนึ่งนั้น
แม่นให้มันงามหั่นนะ
เจ้า
นี่ ก็คือตัวนี้ก็คือการ มันสิเบิดอยู่หกหกตับตามข้อยสังเกตเบิ่งฮะ
ตามไหลเบิ่งบ่
แม่น
เจ้า
มันหกตับ สองสี่หก สองสี่หกแหละทั้ง ทั้งนั่นนะเฮาบ่เอาขี้กันหลายก็ได้
เจ้า
ทางในอะแต่ว่าทางนี้เราต้องขี้เพื่อย่านผลเนาะ
เจ้า
ทางนั้นนะเฮาบ่เอาขี้กันหลาย
เอาลึกเอาลึกลงมาประมาณสองเซนเนาะสองเซนสองเซนปลาย
เอารูปลงเส้นเดียวก็ได้คันทางในนะทางในเส้นเดียว
เส้นเดียว ทางนอกนะรอบนอก
แม่นทางนอกเอาประมาณนี้แหละ
เจ้า
ประมาณเดียวกัน เส้นหนึ่งเส้นปลายเส้นหนึ่ง
เจ้า
เส้นหนึ่งกับโบนั่นแล้ว อ่ะ ลาเจ้าน่ะเป็นคนเฮ็ดเองเพิ่นว่านะ
เจ้า
มื้อนี้ค่อยสั่ง มาแล้วหกจักเพิ่นสิมาส่งมื้อนี้หรือมื้ออื่นแหละเพิ่นเว้านะเดี๋ยวฟังเบิ่งเพิ่นว่านะเพิ่นยังคาเวียกอยู่
เจ้าเจ้า
แล้วจังมาส่ง ละทางนี้นะใส่ปองเยี่ยมทางใดจังหวะทางนี้เนาะค่อยว่า
อิงตามเจ้าแล้วจะว่าทางใดงามหรือว่าเอาใส่ทั้งหัวนี่บ่
ทางนี้
ทั้งหัวบ่
มันต้องใช้ทางนี้
เจ้า
ปองเยี่ยมนะใส่ทางนี้ ปองเยี่ยมแล้วก็บานปองเยี่ยมสั่งมานะ แล้วก็บานอันวงกบ
เจ้า
วงกบตัวนั้น แล้วก็มีเครื่องอะไรแหละ
เจ้าเจ้า
หลายอัน แล้วก็มีไม้เส้น เบิดหลายเติบอยู่ มันปีชังมันกะ แพงคือว่าแหละ
<laughs> อุปกรณ์ก็แพงเนาะเดี๋ยวนี้
แล้ว แม่นมีแต่ว่าให้เจ้าน่ะเฮ็ดเอง
เจ้า
เอานั่งก่อนนั่งก่อนก่อนสิว่า
บ่มีลูกมือเนาะ
แม่นหาบ่มีค่าจ้างได้มีแต่ว่าให้เจ้าเจ้าเฮ็ดเองหรือว่าเจ้าที่ต้มเป็ดสู่อันช่างจ้อยกินแล้วเราช่อยกันแล้วแต่เจ้าได้น่ะ
อย่างไรมือมือบางทีก็
เวียก
ทางจอยใจดีเราก็อาจจะมาซอย
อันนั้นอันใด
เจ้า
แล้วก็เฮา มีเงินเฮ็ด สำมะโนพร้อมสามล้านละ ให้พ่อเจ้าดำเนินการมือมือใดละให้โทรหาข้อย
เจ้า
คือเว้าอะล่ะ
เจ้า
เอาโทรถ้าป้าออดโทรก็ได้
เจ้า
มีเฟซเขาอยู่
มีแต่ให้เจ้านอดและโทรไปติดตาม
แม่น แม่น แล้วมือใดเราพร้อมสิเฮ็ดนะแล้วข้อยจะเอาเงินมาให้
เจ้า
เพราะว่าตัวนี้น่ะ อันทางอันพ่อบ้านเนาะเพิ่น รับเฮ็ดให้อยู่ เฮ็ดใบเสนอนั่นนี่ก็แล้วแต่เพิ่น
เจ้า
เด้อ เรื่องเครื่องห้องนี่ มีแต่ว่าให้ ได้เครื่องมาแล้วให้เจ้าหาวิธีเฮ็ดแนวใดมันสิงาม
เจ้า
แนวใดมันสิงามได้เฮ็ดน่ะ
เจ้า สิค่อยๆเฮ็ดไปดอก <laughs> ตีโลด
คันบ่งะ คันบ่งามมันค่อยติได้ แม่นเพราะว่าข้อยสั่งไม้เนี่ยสิบหกเส้นย้อนว่าเราอยากให้มันแข็งแรงแหน่
เจ้า
ให้มันแข็งแรงแหน่น้อยนึงหั้นนะ เพราะว่ามันอันนั้นเด้ มัน
แอมไม้อะบ่หรือว่า
เชื้อราเนี่ย
แอมไม้นี่แหละ
ไม่เชื้อราแล้ว
อืม
ก็คักอยู่ข่อยว่าเนาะ
ก็คักอยู่
ถ้าใช้ปองเยี่ยมทั้งนึง ตามแผนของเอื้อยเพิ่นหั่นละเพิ่นว่าอยากเฮ็ดให้ ให้ปะวอนนี้บ่อยากให้ ขึ้นหันลงมันยากเพิ่นว่าหั่นน่ะ
ก็ยากอยู่หน่อยหนึ่ง
ว่าอยากให้นอนแล้วก็แล้วก็สิให้เอาเตียงนี่นอนปูเสื่อนอนอยู่เตียงนี้เพิ่นว่า
เจ้า
เนาะ แล้วก็ขึ้นง่ายลงง่ายเราอยากนอนเราก็เข้านอนกลางค่ำกลางคืนก็ได้หั้นนะ
เจ้า
มันสิง่ายง่ายกว่านั้นทั้งเทิงยังว่าดอกบ่ย้านดอกว่าจังนั้นจังซี่น่ะ เนาะ คันเรานอนอยู่นี่เจ้าก็ย้ายไปนอนพุ้นสมมุติว่ามันบ่คนบ่ได้หลายเพราะว่าเขาปูชาดไว้แล้วก็ขี้เหงื่อมันก็บ่ตกลงล่ะ จุดนี้นะ เอ้าจังใดก็แล้วเจ้าจึงเฮ็ดเด้อ
เจ้า
พ่อเจ้ามื้อใดระวัง
มื้อนี้แล้ว
คือว่ามื้อนี้เทพื้นแล้วบ่
แล้วบ่
เห็นไปกับสร้างใหญ่เพิ่นเด้สร้างใหญ่เฮ็ดเฮือนนี่แหละสร้างบ่เทื่อเด้
เออ โดยโดยโดย ดีดีดี
มีแต่สร้างน้อยเพิ่นแล้วก็สร้างป่า
ทางจ้อยบ่
เจ้า
เด้อเด้อเอาโอเคโอเคเจ้าไปเอาลานเลยเจ้าไปเอาลานเลยมันเล่าที่ให้เด้อ
อา อาสวัสดี ก่อยและคืนกล้อง หาเงินซื้อนมลูกแล้ว
สบายดี
สบายดี
กินข้าวบ่เดี๋ยวนี้
โดยผักขนมอิ่มแล้วเชิญกินข้าวนำเด้อ น้านั่นน้ำต้มให้แม่กินเนี่ยเอาไปเมี่ยนจอย
อืม เห็นปลาขาวเด้อช่างจ้อยเด้อ เป็นได้ป้าบอนดีใจบ่
ดีใจ
ดีใจไปได้ล่ะ
ดีใจจนเฮาเขาน้อยบ่อยากเว้าเขาน้อยจะปากบ่ออกดีใจว่าเพิ่นเฮ็ดให้เพิ่นบ่ปะบ่ทิ้ง สาธุยอมือสุดศอก
มัน
มันนี่หมวดใจบุญก็บ่ได้ป้าบ่ได้ทิ้งติดตามอยู่สาธุ
เบิดไปเลย
ให้อยู่ดีมีแฮงนำกันเด้อ หมดสุผู้สุคนหมดสุทีมงาน
ก็คืออันนั่นแหละคือข่อยว่าละ
สาธุ
บานประตูก็ห้าแสนอันหนึ่งนะ อันหนึ่งแล้วตัวบานใหญ่นะ บานน้อยละสองแสนปลายบานน้อย เจ็ดแสนแปดแสนละต่อแต่สองอัน ข่อยยังว่าอุกอยู่ข่อยสิซื้อเมื่อให้แม่ข่อยใส่อยู่ เฮ็ดห้องให้แม่ ข่อยก็เฮ็ดห้องให้แม่ข่อยคือกัน ซุมข่อยแล้วออกเงินเฮ็ดห้องให้แม่แบบว่าแม่ผู้เดียวเด้เฮาเฮ็ดให้เพิ่น
เฮ็ดเฮ็ดเฮาต่ำนี่
แม่น มันจังใกล้มันจังใกล้ห้องน้ำห้องในหั้นนะ
แม่เราเพิ่นเฒ่าแล้ว
เพิ่นเฒ่าแล้ว เฒ่าเฒ่าแล้วแถมผัวตายป้าอีกข่อยก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นคือกันข่อยก็
คำลูกบ่เบิ่งไผสิเบิ่งเด้ดีแหละที่เจ้ายังคิดนำพ่อนำแม่
ก็ ท่านได้เฮ็ดห้องสมมุติว่าในอนาคตอะ เราเฒ่าเราแก่แห้งขึ้นเฮือนลงลำบากแหละเฮาก็ให้เพิ่นนอนอยู่ห้องมีอิหยังก็อยู่ห้อง
แม่ ยังดี
แบบว่าเฮาค่อยเฮ็ดเทื่อละน้อยเฮาหาได้จำใดเฮ็ดจำนั้นนะให้แม่เฮานะ
ยังดียังดี ดีใจนำ
คือแบบนี้แล้วเฮา มื้อนี้สิซื้อบานประตูมาใส่ให้เพิ่น คือข่อยสั่งแล้วเครื่องนะ
โดย
ผ้าก็เอาผ้าสีเดียวกันนี่แหละเวลาเฮาคอยมาแต่ไกลมันจังสีร่วมกันอย่างงาม
โดยโดย
คัน
ตาม
คันเอาสีต่างนะมันบ่งามได้
แม่นเลย
มัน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 เป็นแบบมันบ่คักคันสีต่างนะตามข่อยเบิ่งนะ เนาะ
โดย
เบิดบ่สีขาวเฮาเบิดบ่
นายสีขาวหมดบ่
เบิดคู่อันเนาะ ของเว้านี่ เพราะว่าเฮา คิดว่าอยากเอาไว้ทาขอบประตูอีกอะนะ คือจะให้ไอ้นายแหละเราเป็นคนเฮ็ดเด้อแนวใดก็ได้ให้ไอ้นายเป็นคนเฮ็ด
โดย
ว่าอยากให้มันแน่นหนาแน่ห้องเจ้าก็ได้เถื่อเจ้าเก็บหันเก็บนี่ไว้มันจะง่าย
โดย
เด้อ
โดย
ทางเอื้อยเพิ่นบ่ทิ่มบ่ป้าเจ้าใด
สาธุ
แนวใดถ้าเจ้าก็ยังรู้จักทำมาหากินนะนะบ่แม่นว่าอันนั้นดอก ถึงว่าได้พอลุงเราก็คือว่าแล้วไปคุมื้อ ไปอันเฮ็ดเวียกบ่ได้
แม่
ปะ กันนายๆบัดค้าหลานก็เบิ่งแม่ เพิ่นเห็นใจแต่เจ้าอยู่
แล้วเพิ่นก็ได้ซอยกัน ให้แต่เพิ่นหลายเพิ่นให้แต่เพิ่นเบิ่งหลายเพิ่นก็แม่บุญเพิ่นจังเบิ่ง ให้เพิ่นเบิ่งหลายเพิ่นก็เต็มที่ดอกคนทั่วโลกแม่นบ่เขาน้อยเว้า ก็หมดใจบุญแน่เพิ่นก็เบิ่งเพิ่นก็ติดตามเฮาอยู่ ว่าเฮาเป็นคนใดๆว่าเฮาเป็นคนขี้คร้านบ่หรือมักง่ายหรือมันมักสนุกสำบาย เพิ่นก็เบิ่งเฮา
ก็สิว่านี่ เฮาเอาหกตับแม่นบ่มันสามด้านหนึ่งสองสามหกตับแล้วตัวนั้นน่ะมันยังเหลืออยู่เราไปตัดใส่ทางตัวนั้น
โดย
มันก็ง่ายเพราะเฮาสีเดียวแล้วเฮาบ่อยากถิ่มแผ่นนั้นเลยนะ
ป้าแต้วบ่เอา
มัน
แต้วบ่เอาขน้อยให้
คน คนละสีแต่ว่ามันคนละสีกันแล้วมันมันบ่เข้ากันกับเพื่อน
แม่น ขน้อยว่าเอาเลยแม่เพิ่นเอาให้ได้เอาโลดบ่ได้เสียใจได้ค่ะว่า ของเพิ่นซื้อแล้วบ่ได้เสียใจเอาโลด
มันแม่นมันบ่เข้ากันกับเพื่อนหรอวะ
น้องน้องแต้วละว่ามันบ่เข้ากันว่ะ
เออมันบ่เข้ากันกับเพื่อน
แล้ว
เวลาเฮาไปใส่มันก็บ่งาม
โดย
ก็เลย มันเหลือแผ่นเดียวอย่างมันก็เฮาบ่ได้ปะได้ถิ่มมันได้เฮาก็ไว้ใช้ประโยชน์ต่อไป
โดย
ตัวนี้ก็ได้หั้นนะ เนาะ คันมื้อใดพอลุงว่างล่ะให้โทรหาข่อยเด้อคันไปว่าต้องการเงินสินั่นน่ะนะคันพ่อบ้านบ่ยังเพิ่นสิแล่นให้แล้วหั้นนะ
แล่นเพิ่นสิแล่นให้เพิ่นว่า เพิ่นแฮ่งดีใจนำ ดีใจนำแล้วเพิ่นว่า
มีแต่ว่าลุยแหล้วเฮ็ดอะไรก็ได้ เฮาอยากให้เป็นคนละเมืองบ้านนี้ง่าย
แม่น เพิ่นว่าจักสิน้อยจักสิแพงหลายจักสิแพงน้อยสิแพงหลายบ่จัก ข้อยละว่าอิงตาม
แม่นนี่ตามสมควรแล้วแต่แต่ว่าตอนนี้น่ะข่อยมีเงินสามล้านข่อยบอกโลด
โดย
ข่อยบอกความจริง มีเงินสามล้าน
ขน้อยละว่าอย่าเว้าหลายได้ว่าบ่มีเงินได้ขน้อยละเว้าจังซี่
เออ เว้าพื้นแพงมันก็ธรรมดาข่อยเฮ็ดเปลี่ยนหัวสำมะโนซื่อเฮายังเบิดพันกว่าบาทแล้ว
แม่น
เฮ็ดเป็นล้านปลาย แต่ข่อยเปลี่ยนหัวสำมะโนกระเทินที่เฮามาแล่นใหม่แบบนี้ มันยังแพง
โดย
อืม นี่ละ อ่ะ บาทนี้ พี่น้องเอ้ยเนาะจังใดก็ให้ป้าขอบบุญขอบคุณเอื้อจูลี่เนี่ยเด้อ
สาธุขอขอบคุณขอบคุณเจจูลี่และผู้เบิ่งแยงดูแลผู้ค้า ขอให้สุขภาพเข้มแข็งเด้อเงินนั่นไหลเข้ามื้อเช้าทองไหลเข้ามื้อแลง ผู้ค้านี่บ่มีหยังคิดฮอดคิดถึงมีแต่ฝากความคิดฮอดบ่มีหยังฝากให้ มีแต่ความคิดฮอดเจ้หลายๆถ้าว่าผู้ค้านี่เว้าผิดพลาด ก็ขออภัย เจ้เบิ่งแยงดูแลก็สาธุย่อมือ ยกตะเก้าเท่าเสือหัวเมียสาธุเด้อ
โดยโดย
เป็นหงแล้วให้เป็นหงตลอดเด้อสาธุ
โดยก็มีแต่ว่า บางเทื่อเขาก็สิมาส่งมื้อนี้เขาว่านะบางเทื่อก็คันมันค่ำก็เป็นมื้ออื่นพุ่นละหั้นนะ
โดยโดย
เครื่องเขาสั่งไว้แล้ว
โดย
ก็เลยฟังเบิ่งเขาสิมาส่งหรือบ่มาส่งก็มัน
โดย
ง่ายอยู่ดอกเพิ่นเพิ่นง่ายอยู่
โดย องค์ตื่นนี้
แม่น เพราะว่าแปลว่าแล้วกันว่ามาแต่เวียกค่ำหั้นนะเพราะว่าเขาก็เฮ็ดเวียกหลายอันเฮาไปสั่งตามหลังเขาก็มาส่งตามหลังคือว่าแหล้ว
โดย โดย
เฮาสั่งก่อนเขาก็ส่งก่อนตามลำดับลำดาแล้วเขาก็เนาะ
โดย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวสิได้ขอโตวก่อนเด้อแม่ป้าเด้อแม่ใดก็ได้
โดยโดย จะไปกับคนใจบุญก็ขอโชคด
มี โดยีโดยโดย
ให้อยู่ดีไม่แห้งขับรถให้ตลอดปลอดภัยเด้อสาธุ
คือ คือสิเฮ็ดห้องนี่ข้อยก็สิเที่ยวมาเบิ่งแหล้วนี่
โดย
เพราะว่าข้อยบ่อยากให้มันผิดพลาดให้ให้มันงามส่ำที่สุดตามที่ข้อยมักได้จังเอา
โดย
ถ้าข้อยบ่มักข้อยจะตีโลด
ติโลดบ่ได้เว้าได้ไดว่าคือคือน้องนี่โลด
โดยโดยโดย
ติโลด
อ้าวบัดนี้โอเคสบายดีสบายดี อ่า นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะจังใดก็มื้อนี้ก็ เอาเด้สีนี่แหละเขาสั่งมาพี่น้องมันเหลื่อมกันแล้วมันก็งามคันเวลาเราคอยมาแต่ไกลมันต่างสีแล้วมันบ่เป็นพี่น้องมันเป็นคือของบ่ของไผของมันนั่นแหละเป็นคนละแบบหั้นนะเอาก็เอา เอาบัดนี้พี่น้องเนาะโอเคเด้อพี่น้องเนาะจังใดก็ทางคลิปนี้จะได้ขอตัวก่อนฝากกดไลค์กดติดตามคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้าคลิปในพี่น้องสวัสดี